ติดอาวุธให้คุณผู้ชมก่อนค่ะเผื่อว่าคุณผู้ชมจะไปเลือกตั้ง 14 พฤษภาคมนี้จะพิจารณานโยบายภาคการเกษตรของพรรคไหน พึงระลึกไว้ว่าวันนี้เราคุยกันเรื่องตลาดสำคัญนะคะ ที่สำคัญต้องเป็นการผลิตที่มองเรื่องของความยั่งยืน และนโยบายการกระจายอำนาจเป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้สามารถที่จะแก้ปัญหาการเกษตร ที่มันเฉพาะเจาะจงในแต่ละท้องถิ่นค่ะ จากนี้เหลือเวลาไม่ถึง 72 ชั่วโมงนะคะ ประเทศไทยจะเข้าสู่การเลือกตั้งสำคัญเลยค่ะ ดังนั้น Thai PBS ชวนคุณผู้ชมทางบ้านที่กำลังติดตามรายการนะคะร่วมเป็นอาสาสมัครนักข่าวพลเมือง รายงานจับตาการเลือกตั้งทั่วประเทศไทยในวันที่ 14 พฤษภาคมนี้นะคะ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถสมัครเข้ามาได้เข้าไปดูรายละเอียดได้ผ่าน Facebook นักข่าวพลเมืองไทย PBS นะคะ จริงๆ เมื่อวันที่ 7 พฤษภาคมอะค่ะวันเลือกตั้งล่วงหน้า เราก็มีอาสาสมัครนักข่าวพลเมืองหลายท่านเลยค่ะ ที่เริ่มปักหมุดเข้ามากับ CSite บางคนปักหมุดบรรยากาศ บางคนปักหมุดจุดเอ๊ะจุดสังเกตจากการเลือกตั้งที่ผ่านมานะคะ ก็สื่อสารแล้วตื่นตัวกันอย่างมาก ปีนี้การเลือกตั้งนี่เราเห็นความตื่นตัวของภาคพลเมืองอย่างมากเลยนะคะ แล้วก็อยากจะบอกคุณผู้ชมว่าทุกรายละเอียดสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นต้นทุนของประชาชนในการเดินทางไปเลือกตั้ง 14 พฤษภาคมนี้ หรือจุดที่น่าสังเกตบางหน่วยเลือกตั้ง อาจจะมีคูหาที่ไม่มิดชิดแบบนี้ก็เป็นจุดสังเกตที่คุณผู้ชมถ่ายภาพแล้วก็ส่งเข้ามา Thai PBS จะประสานไปกับกปน.เขตนะคะที่เลือกตั้งจุดนั้นๆแล้วก็ประสานกับกกต.ในการแก้ไขปัญหาด้วยนั่นแหละค่ะคุณผู้ชมอยากจะชวนจริงๆนะคะเพราะว่าประชาธิปไตยเริ่มต้นจากในคูหาและประชาธิปไตยรอบนี้หวังพึ่งพลังของคุณผู้ชมทุกท่านจริงๆค่ะและภาพด้านหลังของแฟงนะคะนี่เป็นส่วนหนึ่งของนักข่าวพลเมืองที่ปักหมุดเข้ามากับ CSite ในช่วงวันที่ 7 พฤษภาคมที่ผ่านมานี่แค่เลือกตั้งล่วงหน้านะคะดังนั้นคาดหวังว่าวาระสำคัญ 14 พฤษภาคมเลือกตั้งทั่วไปคุณผู้ชมทางบ้านจะเติมข้อมูลกันเข้ามาอีกเท่านี้ยังไม่พอค่ะคุณผู้ชมค่ะอยากจะชวนทุกหน่วยเลือกตั้งเลยนะคะร่วมจับตาการเลือกตั้งไม่ใช่เฉพาะช่วงเวลาการกากบาทเท่านั้นแต่แฟงต้องบอกเลยว่าจุดพีคสำคัญคือช่วงเวลาการนับคะแนนค่ะอยากจะให้คุณผู้ชมที่อยู่ในคูหาหรือว่ามีคูหาอยู่ใกล้บ้านนะคะติดตามการนับคะแนนถ่ายภาพเข้ามาแล้วปักหมุดเข้ามากับแอปพลิเคชัน CSite สแกน QR Code ที่กำลังจะปรากฏอยู่บนหน้าจอนะคะระดมข้อมูลสังเกตการการเลือกตั้งมาทั่วประเทศเลยค่ะที่บอกว่าจุดพีคอยู่ในช่วงเวลาของการนับคะแนนเพราะว่าปีนี้แม้กกต.จะบอกว่ามีการรายงานผลในระบบของกกต.ซึ่งตอนนี้ยังไม่เห็นหน้าตานะคะว่าระบบเป็นแบบไหนกกต.บอกว่านับคะแนนก็ค่อนข้างจะเรียลไทม์แต่มันไม่เหมือนปี 62 ที่เขาประกาศชัดเลยค่ะว่ารายงานผลคะแนนแบบเรียลไทม์ดังนั้นช่วงเวลาของการนับคะแนนมีความหมายนะคะเพราะว่าการนับคะแนนในปี 62 มีบางจุดที่เพิ่มที่ลดแล้วมันเป็นประเด็นสำคัญต่อการมีสสในสภาของแต่ละพรรคชวนคุณผู้ชมนะคะร่วมจับตาเป็นอาสาสมัครนักข่าวพลเมืองจับตาการเลือกตั้งกับไทย PBS นะคะพฤหัสหน้าเดี๋ยวมารายงานผลให้ฟังวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ